สวัสดีค่ะ KruKateเลาะ&เลิร์นมีแฟนเพจ KruKate หลายคนนะคะ บอกว่าหากมีโอกาสก็อยากให้พาไปเลาะ&เลิร์นในวัดที่มีสถานที่ที่เป็นประติมากรรมจำลอง ที่เป็นนรกภูมิ เปรตหรืออสุรกาย เคสมีความตั้งใจและยินดีอย่างยิ่งค่ะ และเดี๋ยวนอกจากจะพาไปเที่ยวนรกภูมิแล้ว จะพาไปชมพรหมโลกด้วย ลองมาทายกันสิคะว่าสวรรค์ชั้นที่ 7 KruKateพบกับพระพุทธรูปปางอะไร และทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นในคลิปพาเที่ยวพาเรียนรู้วัดพืชอุดมคลอง 13 จังหวัดปทุมธานี แต่ยังไงก่อนออกเดินทางตัวต้องหอมนะคะ
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำดีตายไปได้ขึ้นสวรรค์ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำชั่วตายไปตกนรกหมกไหมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำดีตายไปได้ขึ้นสวรรค์
วัดพืชอุดม เดิมชื่อวัดลาดสัทธาธรรม ตั้งอยู่บริเวณรอยต่อระหว่างคลอง 12 และคลอง 13 ตำบลพืชอุดม อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี สร้างขึ้นจากแรงศรัทธาของราษฎรในท้องถิ่น โดยมีคุณแม่แสงเอียววัฒนะ ถวายที่ดินสำหรับการสร้างวัดกว่า 12 ไร่ สร้างขึ้นเสร็จสมบูรณ์และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี 2418 ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ค่ะ
เวรก่อนทำฉันต้องชอต้องช้ำมันมีกรรมติดตัว ใจ มองมัวน่าเกลียดน่ากลัวมองดูตัวเศร้าหมอง ทนทุกข์กายตั้งแต่เราตายไม่มีใครอยากมอง ใจ ไม่ปองหวังจะได้เมียสองจึงมาครองเอาเวที มองดูต้น อะไรสูงลาลิ้วใจหายยังกับปลายพระเจดี
เอาละค่ะ ตอนนี้มาถึงจุดไฮไลท์ตามคำขอนะคะ คิดซะว่าวันนี้KruKateพาแฟนเพจมาเดินรอยตามหลักความเชื่อทางพระพุทธศาสนาที่ว่าโลกหลังความตายมีอยู่จริง ชีวิตไม่มีวันดับสูญ เมื่อขันธ์ห้าดับลง เราจะถูกเหนี่ยวนำไปตามแรงบุญแรงกรรมที่เราเคยก่อกรรมไว้ค่ะ โดยวัดพืชอุดมสร้างวิหารพระเจ้าเปิดโลกหลังใหญ่ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนรกและสวรรค์ 31 ภูมิ ชั้นล่างตกแต่งเป็นชีวิตในโลกหลังความตาย สำหรับคนที่ทำความชั่วและต้องไปชดใช้กรรมในนรก
น้ำมากนี้ดูเล่าเพื่อนพี่กำลังปีนป่ายน้ำผิด ศีล ธรรม ด้วยข้อที่สามเวรจึงตามติด มา
จุดหนึ่งที่KruKateรู้สึกประทับใจและขอชื่นชมกุศโลบายที่ดีของทางวัดในการทำให้พ่อแม่ได้มีโอกาสสั่งสอนลูกหลานให้เป็นคนดี คิดดีทำดี ตัวอย่างที่KruKateได้ยินกับหูได้รู้กับตาวันนี้เลยนะคะ เด็กน้อยคนนี้ที่เข้ามาเนี่ยกลัวมาก คุณพ่อเลยบอกว่านี่แหละที่หลังอย่าเถียงพ่อเถียงแม่ และอย่าตีแม่อีกนะจำไว้
กาจิก ตาซ้ำตายต้นยังมีมายังมาคอยกัดเอา ดูสิ เราเพราะผิดเมียเขาจึงมาเป็นเช่นนี้ ชั่วแสนสามจึงต้องโดนน้ำมันระกำสิ้นดี วอนทุกคน ช่วยแผ่กุศลให้ลูกพ้นอเวจี
เอาละค่ะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะคะ เมื่อทำดีแล้ว เดี๋ยวKruKateจะพาไปเยี่ยมชมสวรรค์กันค่ะ กุศโลบายในการทำความดีที่น่ารักอีกอันหนึ่งก่อนจะขึ้นสู่สวรรค์นะคะ คือการออกแบบให้เราได้มีโอกาสทำบุญตักบาตรกับองค์พระภิกษุสงฆ์ในรูปแบบที่เป็นลักษณะคล้ายๆชิงช้าแบบนี้ค่ะ น่ารักดีค่ะ เอาละค่ะ ตามสัญญานะคะ เมื่อทำดีก็ต้องได้ดี KruKateจะพาไปทัวร์สวรรค์กันตอนนี้เลยค่ะ
ชมผกาจำปาจำปี กุหลาบราตรีพยอมอังกาบทั้งกันนิกา ลำดวนนมแมวซ่อนกลิ่นที่โถชงโคมนทา สายหยุดเฟื่องฟ้า ชบาและสร้อยทอง บ้านบุรียี่สุนขจรประดูพุทธซ่อนพลับพลึงงอนไก่พิกุลควรปองงามทานตะวันรักเล่กาหลงประยงพวงทองบานชื่นสุขสองพุทธชาติสะอาดแสง
เมื่อขึ้นมาบนสวงสวรรค์ชั้น 7 ก็สามารถมองกลับไปยังโลกมนุษย์ได้อย่างนี้เลยค่ะ ถึงตรงนี้KruKateจะพาแฟนเพจทุกคนมากราบนมัสการพระพุทธรูปปางนาคปรกบนสวรรค์ชั้น 7 ตั้งจิตตั้งใจกราบนมัสการค่ะ
พิษพวงชมพู กระดังงาเลื้อยเคียงคู่ ดูสุดสวยแฉลม รสสุคน บุญนาคนางแย้ม สารพีที่ถูกใจ
ถึงตรงนี้ถ้ายังไม่รีบกลับ สามารถเดินเลยไปบริเวณริมคลอง ให้อาหารปลาก็สดชื่นสบายใจไปอีกแบบค่ะ
งามอุบลปนจันกระโพ พี่เสื้อแต่กอพร้อมเล็บมือนางพุตานกล้วยไม้ ดาวเรืองอัญชันยี่หุบมะลิวันแลวิไล ชูช่อสวัย เราใจในอุทยาน